สวัสดีครับ
คนนี้
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia นะครับ
ไม่ว่าสรรหาอย่างที่เขาบอกว่าเขาไปมาแล้วทุกมุมโลก
วันนี้ผมมาชมงานประกวดไก่นะครับ
ไปทุกไปทั่วโลกเลย
นะ
ในงานนะครับนกเป็ดไก่ในวันพราวแสงนะครับ
อ๋อไปทั่วโลกเลยเขาจะไปเฟ้นหานะคะ
จัดที่ซีคอนสแควร์นะครับบางแค
ไก่หน้าใหม่ไก่แบบใหม่ไก่แปลกๆแล้วก็เอามาโชว์ให้กับทุกท่านได้ชมกัน
เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าในงานมีไก่สวยงามประกวดยังไงนะครับ
บอกว่าถ้าหาโลกนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแกจะนั่งยานอวกาศไปหานอกโลก
ไปรับชมกันนะครับ อากาศนะครับเนี่ยฮะ
อากาศเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องสวัสดีพี่อดำ
สุดยอดจริงๆนะคะ
วันนี้ก็สื่อเรามากันหลายที
ก่อนนะพิธีกร
ค่ะ
ก็ฝากประสานเพื่อจริงๆอย่างเนี้ยอาจจะไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรการบริหารงานโดยพึ่งสื่อหลักๆอย่างเดียว
นะฮะ อ่าพี่อดำตีสิบนะ
ใช
เราแต่ละท่านมี
่
ครับสวัสดีครับพี่อดำสวัสดีครับ
มีมือถือสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ
อันนี้ใครช่องอะไรนะคะพี่อดาคะ
ช่อง Nirvana Magnolia ครับ Nirvana Magnolia ครับ
เนวาน่าแมกโนเลีย
ค่ะ เออ
อ่าครับผม
นะครับ
สามารถเข้าไปติดตาม
จริงๆอ่ะเขาทำเรื่องปลาเนี่ยฮอตมากกระแสโซเชียลโอ้โหคนดูเยอะเรื่องปลา ลงวันหนึ่งนี่คนกดไลค์กดแชร์นี่สามสี่พัน
ว้าว
เยอะนะครับ แต่ว่าไก่เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาปั้นกันใหม่
อ่า
โอ้
อ่านะครับ
วันนี้ก็คือมาเปิดประสบการณ์
ใช่มาเปิด
ใช่ครับมา
มาเปิดประสบการณ์
ประสบการณ์
สนามไก่
ใหม่ๆนะคะในเรื่องของ
ครับ
นะครับ
ไก่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราบอกนิดนึงว่าเราอยู่ในงานอะไรครับน้องเบียร์
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานนกเป็ดไก่ในวันพราวแสงค่ะณศูนย์การค้าซีคอนบางแคชั้นบีหน้า
ครับ
Power Buy เลยนะคะ
อ่าครับผม
ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยจัดกันมาแบบต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม นั่นก็คือวัน
อ่าครับ
ครับ
นี้วันสุดท้ายแล้วค่ะพี่อดำคะอยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านเลย
ใช่ครับ ครับ
มาเยี่ยมชมกันภายในงานเนาะคึกคักมากๆค่ะ
ครับ ถ้า ถ้าท่านไม่ได้ชมในงานวันนี้
ค่ะ
ติดตามย้อนหลังได้ในช่องสื่อต่างๆ หรือว่าตามมาในเพจพี่อดัมตีสิบได้
อ่าติดตามพี่อดัมตีสิบได้นะคะ
ฮะ
อ่าครับผม
เพราะว่าในนั้นค่ะคนติดตามเยอะมากโอ
อ่ะฝากโฆษณาด้วย
อ่าครับ
้
ครับ อ่า ช่อง YouTube ของพี่อดำตีสิบนะ
ฝากเยอะด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
ตอนตอนนี้ YouTube อาจจะมีไม่เยอะ
ครับ
ไปตามในเพจที่
ค่ะ
Facebook ได้
ใช่
อ่า Facebook
ครับผม
ไปติดตามพี่อดัมได้เลยนะคะ
ก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ
หลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบเอ๊ะอดัมไหนอดัมตีสิบไหนลองถอดแมสสิคะทุกคนจะบอกว่าอ๋อ
นะฮะก็มีประมาณนี้นะนี่
ไม่รู้จัก
อุ๊ย
อ่า พี่อดำถอดแมสสิถอดแมส
คนนี้นี่เอง
อ่ะถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
นิดนึง อ่าหน้าตาหล่อ
อ่
แม่
เข้ม
า
นี่ครับ
นี่โอเคครับ
นี่ พี่อดัมตีสิบของเรา
อันนี้อันนี้ถ้าถ้าไม่มีหนวดนี่ตัวปลอม
นี
อ่า โอ่เคฮะ
ต้องมีหนวดด้วยนะคะ
ครับ
ถ้ามีถ้ามีหนวดสีดำอย่างเดียวไม่ได้
ก็ไง
ต้องต้องต้องมีสีขาวๆแซมๆ
อ่านั่นแหละมันมันผ่านไปตามกาลเวลา
อ่ะเดี๋ยวเราไปเราไปชมไก่
อ๋อ โอเคค่ะ
นะครับ
สวยงามกันนะ นี่มีมาสคอ
มัน
มามาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
ตด้วย อ่ะ
อ๋อนี่
พี่ไก่ของเรา
ไปชม
เจอภาพ
อยาก
กันนะฮะ
ไก่ครับ
โปรโมทด้วยอ่ะพี่ไก่อยู่ตรงกลางเลย
อ่ะอันนี้มุมแรกนี่ก็ซาวมอนะ
อันนี้ ไก่ บ้ามาไก่ยักษ์
นี่ซาวมอนะฮะสีขาว มีกรงด้วยนะฮะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะ เห็นป่ะไก่ซาวมอนะฮะ
อ๋อโอเคหลบมาตรงนี้
เป็นไก่ที่มีขนาดเล็กที่สุด
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ในโลกนะ
หลบหลบไว้หลบไปก่อน bye bye หน่อย
อ่า
นะครับ สวยนะ
อันนี้พี่ไก่อะไรคะ
ลักษณะ
ไก่บ้ามา
ไก่บ้ามาครับ
อันนั้นเป็นไก่บาม่าอันนี้ไก่บ้ามา
ไก่บาม่านี่ไก่ยักษ์ที่สุดในโลกแล้ว
ประมาณนี้นะ
อ้อ
เจอไก่บ้านมา
อ่ะเรามาดู
ไม่
นี่
นะครับ
ยอม
นี่
ไม่ยอมไม่ยอมเลย
ไม่ยอม
ให้เขาใหญ่หน่อยก็ไม่ได้
อ่ายืนสวยเลยนะครับ
ครับ
เราจะต้องใหญ่กว่า
หน้าอกใหญ่ป่ะ
ใช่
ยิ่งใหญ่อลังการ
ยืนแอนอกสวยมาก
คือไม่บ้ามาไม่ได้อะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ
นะครับลักษณะการเลี้ยง
ต้องมีความบ้ามาด้วยมา
เอาไปเลยค่ะเสร็จไปแล้ว
มาจากโคราชนะครับ
อ่ะต่อมาเรามาดูครับ
โอ้โห
นี่เดินมาจากโคราชนะ
มุมนี้อ๋ออันนี้เป็นไก่รวมนะ มีพวกซิลกี้นะฮะ
คุณพี่ ขายังไหวใช่ไหมคะ
ไก่ซิลกี้อะไรอย่างนี้นะ
ตอนแรกเดินมาขายาวอ่ะ
เออ
ระหว่างทางมันหดไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ่ะ
โดนแซะโดนแซะ
ไปหาคุณพระ
ขาสั้นซะแล้ว
อ่ะวันนี้ครับคุณพระ
เออ
ขาสั้น นี่ไปผสมกับมันกินมาหรือเปล่าเนี่ยไปผสมกับแมวขาสั้นมาแน่เลยเนี่ย
วันนี้คุณพระมาดูไก่อะไรครับ มามาดูไก่อะไรครับ
ขาสั้นซะละ
ขาเลยเนี่ย
มาดูไวดอท
เออ
แต่หนูคิดว่ามันไม่ balance นะพี่อดัม
ไม่มีสักตัว
อ๋อ
ครับ
ขาสั้น
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อ
ตัวเขาตาม
มันไม่ balance นะ
ไปนะฮะ อันนี้เป็นซิลกี้นะฮะ
มันไม่ balance นะ
ครับผม
ขาสั้นนะ
นี่
อ่าไปแล้ว
ก็จะมาสร้างสีสันในงานของเรา
ยาซิลกี้
ค่ะ
ถ่ายรูปได้ครับ อันนี้คือไก่ไก่ยักษ์
ถ่ายรูปด้วยได้
นะสวยนะ
มา
ใช่
นะครับ
เป็นไก่บ้ามานะคะ
ไก่บ้ามา
หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะนี่คืออะไร นี่คือไก่บ้ามา
นะฮะ
ใช่
ฝากคุณพี่เขาไว้ด้วย
อ่าเดี๋ยวเดินมาอีกมุมนึงนะครับ
จริงๆเขามีชื่อนะพี่นิ้งตั้งชื่อไปแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าสีคอน
มาสคอตไก่น่ารักนะฮะแล้วก็มาอีกมุมนึงนะ
อ๋อคุณพี่ซีคอน
อ่า
โอ้โห เอาสิ
สาย
อันนี้เป็น
เอาสิ
สายพันธุ์ไก่บ้ามาชื่อว่าสี
ไก่ชนอินเดีย ไก่ชนอินเดียปาก
อ๋อ
คอน
นกแก้วนะครับ
คุณพี่ซีคอนวันนี้เขา
อ่าตามนี้นะ
มาวันนี้ครั้งแรกเลย
จะเดิน มาครั้งแรก
พี่นิ้งก็บอกชื่อสีคอนไปเลย
ไก่ชนอินเดียปากนกแก้ว
อ่า
ลูกนะครับ
นี่
ชื่อซีคอนไปเลย วันนี้พี่เขาจะเดินทักทายเราทั้งงานเลยน้องๆก็
ครับผม
อ่าต่อนะฮะ
สามารถขอถ่ายรูปด้วยได้
ครับตอนนี้เราก็
เนาะ
ไก่โหนะไก่โหอันนี้ไก่โห
กำลังตัดสินไก่สายพันธุ์ประเภทแปดสายพันธุ์กันอยู่
ค่ะ
ไล่ไปทีละสายพันธุ์แต่ว่าในบริเวณงานของเราครับน้องเบียร์เรายังมีเพื่อนเพื่อนพันธมิตรไก่สายพันธุ์ประเภทอะไรอีกบ้างครับ
มาจากประเทศตุรกีนะเมืองเดนิชลีนะครับไก่โห นี่ฮะ
นี่เลยนะคะ มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีด้านนู้นค่ะ
อ่าต่อมานะครับ
จะมีทั้งเป็ดด้วยพี่อดัมค่ะไม่ได้มีแค่ไก่อย่างเดียวนะ
ไก่ตีนโตเวียดนามนี่ไก่ตีนโตเวียดนามนะครับ
มีเป็ดด้วย
เรามีเป็ดด้วยค่ะมีสองสายพันธุ์เลย
เห็นไหมฮะ
ป้อนอาหารอยู่
อ๋อ
ไก่
ครับ
ใช่
ตีนโต
มีสายพันธุ์
แล้วก็
เวียดนาม
อะไรบ้างรู้ไหม
จะมี ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวไปถาม
เท้าเขาจะใหญ่นะ
ครับ
สองสายพันธุ์บอกได้แค่ว่าสองสายพันธุ์แต่อย่าถามหนูเพิ่มเติมนะ
อ่าต่อมาฮะ
อ่าเอาเท่าที่พอ
เพราะว่าหนูไม่รู้ค่ะ
หนูได้กันบ้างแค่นี้ครับผมก็แล้วก็จะมีไก่ด้วย
อ่า เรามาชมตรงนี้นะฮะ
ใช
ที่เราป้อนอาหารได้ด้วย
่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังมีบริการให้ป้อนอาหารของที่พี่อดัมแจ้งเลยเนาะ
ก็เป็นไก่ดำอินโดนีเซียนะ ไก่ดำอินโดนีเซีย
ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
นี่ฮะ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็
ไก่ดำอินโดนีเซีย
สามชิ้นห้าสิบ
สวย
มันจะ
อ่า
นะครับ
เป็นเหมือนแบบที่ตักแล้วก็ให้อาหารไปเนาะ
อ่าที่ตักอาหารเรียก
อ่ะต่อนะไก่ซี
ใช่ค่ะ
อ่าเรียกช้อน
ไบต์
ช้อนละยี่สิบ
เออช้อนละยี่สิบนะ
ไก่ซีไบต์นะครับ
สามช้อนห้าสิบเท่านั้น
นี่ถิ่นกำเนิดจากประเทศอังกฤษนะ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้ามาแล้วนะครับก็สนุก
รูปร่างขนาดเล็กปราดเปรียวว่องไวนะครับซีไบต์
เราสามารถป้อนอาหารให้สัตว์ แล้วเราก็เก็บบันทึกภาพความทรงจำดีๆที่
นี่ซีไบต์สวยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาเที่ยวงานของเราในวันนี้ได้
ใช่
อีกนะครับ
อ่ะต่อนะครับ
เพราะว่ากิจกรรมไก่ที่เป็นการประกวดไก่แบบนี้ค่ะไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่
ต่อมาไก่สเปนหน้าขาวนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นตามงานที่เป็นงานสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว
ต้นกำเนิดประเทศสเปนนะ นี่ฮะ
อย่าใช้คำว่าส่วนใหญ่
ประมาณนี้อ๋อ
เราเจอโควิดไปสองปีแทบจะไม่มีงานกันเลย
อ๋อ
นะ
นะคะ
เพิ่งมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันช่วงหลังโควิดนี่เอง
ครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะอะ มาดูมุมต่อ
นี่
นะครับ
อัน
มานี่
ก็มารวบรวมตัว
นี้จะเป็นงานใหญ่เลย
ถือว่าเป็นงานใหญ่หลังโควิดเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้
งานนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการรวมไก่แต่ว่าประเทศได้เยอะเท่านี้มาก่อน
นี่สุดยอดมาก อ๋อ
นะครับ
นี่เลยค่ะ
ที่นี่คือ ใหญ่ที่สุด
อ่านี่ฮะ
ไม่ใช่แค่หลังโควิดเท่านั้น ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
ไก่มินิบาม่านะครับมินิบา
ที่สุดนะคะ
ครับ
ม่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝากเลยฝากหลายๆท่าน
ผม
นี่ฮะมินิ
ครับ
นะมาเยี่ยมชมกันได้
บาม่าคือตัวเล็ก
ใช่
นะคะมาถ่ายรูปกันแล้วก็
ลงนะเป็นบาม่าที่ย่อส่วนครับ
ครับ
ใครที่มีเฟซบุ๊กถ่ายรูปค่ะโพสต์ลงเฟซบุ๊กติดแฮชแท็ก
นี่ฮะมินิบาม่า
มิ
ค่ะว่า
สีเพิ่ม
มิ
วันนี้
พัฒนา
มินิบา
ทำให
หรือ้ว่าจะติดแฮชแท็กนกเป็ดไก่วันพราวแสง
ม่าเนี่ย เป็นของใหม่
ใช่เขาย่อส่วนใช่ไหม
อาจจะมีรางวัลพิเศษให้บนเวทีได้อีกนะ
ย่อส่วนให้เล็กลงนะ
ว้าวโอ้โห
ตุรกี
เออ
โอเค
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวไปถามคุณหมอได้
มินิดาม่า
คุณหมอหมูแดงมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ Silky and Clay ในเพจนะครับ
อะมาดูต่อนี่ฮะ ไก่ชนแคระอังกฤษนะ
แอบกระซิบนิดนึงค่ะรางวัลใหญ่
ยังไงเอ่ย
นี่ไก่ชนแคระอังกฤษ
ก็คือ อเมริกันซิลกี้
นี่ตัวเล็กมาก
แจกเลยเหรอ
แจกให้ฟรีเลย
อ๋อคุณหมอจัดเต็มเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
ตัวเล็กนะเนี่ย
อ๋อคุณหมอบอกว่า
แจกให้เลย
ไหนไหนเมื่อสงสัยแจกคนประกวดนั่นแหละไหนไหนเมื่อจะได้รางวัลก็ได้รางวัลแจกเลยดีกว่า
แล้ว แล้วมันก็มี มันก็จะมี ไก่ชนยักษ์บาซิล
ใจเย็นๆนะเอาตัวประกวดแจกได้เลย
อ๋อโอเคครับ อันนี้แคระนะ
เอาตัว
อันนี้แค่
เอาตัวประกวดแจกเลย
อันนี้แคระ
นี่หลายๆท่านบอกว่า
ครับ
เอ๊ะอเมริกันซิลกี้เป็นยังไงนะคะ
นี่
เดินมาด้านนี้
ครับผม
นี่เลย เขาจะเป็นน้องไก่น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
คน
มาดูด้านนี้ต่อนะ
คนฟูๆหน่อยนะครับ
โอ้โหนี่สวยๆนะเยอะมาก
เขาเป็นไก่สาย
ส่วนคนที่นั่งหน้าคอกนั้นไม่ใช่ไก่แล้ว
นี่ฮะ
อันนั้นคนเลี้ยงไก่
เนี่ยประกวดแล้วนะนี่ประกวดแล้ว
นะครับชื่อคุณเจมส์
แต่ว่าวันนี้เนี่ย
อันนี้งานประกวดนี่
อันนี้คือของที่เขาเพิ่งมาจัดนะเพราะ
ประกวดบาม่าเพศเมีย
บามาเพศเมีย
ว่าเมื่อวานเรา
อัน
นะ
ไม่มี
นั้นบาม่าเพศผู้
เพราะเมื่อวานเรามีประกวด
โอเคฝั่งนี้
ใช่เมื่อวาน
เมื่อวานเราติด
เพศเมียนะครับ
เรา
ภารกิจประกวดไม่มีแต่วันนี้ก็มาโชว์ให้
รวมสีรวมลาย
อ่า โอเค
ดูไง
ใช่
ครับ
เผื่อบางคนมาไม่ทันเมื่อวาน
มาโชว์ให้ชม
มีกิจกรรมประกวดไก่สลมอแล้วไม่ได้เห็นว่าไก่
ค่ะ
บามาเพศเมียนะ
สลมอไก่แก้ตัวที่สุดในโลกเป็นลักษณะแบบไหน
ค่ะ
นี่ออกไข่ด้วยเห็นป่ะเพศเมีย
วันนี้มาดูเลยคุณเจมพามาหลายชีวิตอยู่
อ๋อ มาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
นะครับ
นะฮะ
อันนี้คือมาโชว์อย่างเดียวมาจำหน่ายด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ประมาณนี้นะครับเยอะมาก นี่เพศเมียนะ
มาโชว์อย่างเดียว
อะมาดูฝั่งเพศ
อย่างเดียว
เขา
ผู้มั่ง
เลย
เป็นสายหวง
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะนำตัวที่ดีที่สุดในบ้านมาไม่ขายด้วย
เพศผู้นะครับนี่
ลูกรักลูก
โหตัวใหญ่
นะครับ
รัก
นะครับ เนี่ย
แต่ว่าถ้าอยากได้ติดตามไปที่บ้านเขาได้เขามีไก่มานะครับ
ตัวใหญ่มากครับ เพศผู้
อะไรนะคะ ตามไปที่บ้านได้เลย
นี่ฮะ
ตามที่บ้านเลยเขามีแบบ
เฮ้ย มันจะได้ไก่เหรอ
อันนี้เพศเมียใช่ไหมฮะ
มันอาจจะได้อย่างอื่นก็แล้วแต่
เพศเมีย อ่าอันนี้เพศเมีย
ตามไปก่อนเดี๋ยวรู้เองนะครับ
ตามไปก่อนนะ เออ ได้ลูกไก่นะคะ
แล้วเดี๋ยวข้างในมี
ครับอะเดี๋ยว
เออ
ประกวดซิลกี้
ให้น้องเบียร์คุยกับคนนี้ดีกว่าคนนี้อะไม่อยากพูดกับน้องเบียร์มานานแล้วครับผมรู้อะเชิญ
กับประกวด ครับมินิโคชิน เดี๋ยวจะพาไปดู
เชิญแนะนำตัวแนะนำตัวเรื่องอะไร
อันนี้ครับเพศผู้นะครับตัวใหญ่ๆสวยๆนะ
นิดนึงพี่อาร์มไปแล้วพี่อาร์มไปแล้วนะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
นี่
เพศผู้
บาม่าเพศผู้
คุณพี่รักษา
ตัวใหญ่สวยมาก
อ๋อเป็นอะไรคะ
อ่า ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังให้คะแนนนะครับ
เป็นหนึ่งในทีมงานที่มาประกวดไก่
เดี๋ยวถือไมค์อะใกล้ปากหน่อยก็ได้ไม่ต้องแบบ
กำลังให้คะแนน อะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ไม่ต้องกลัวน้องเบียร์
พี่กลัวไหมหรือกลัวสายพันธุ์อะไรนะที่คุณพี่แนะนำเมื่อสัก
ครับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
คนบุกเบิกไก่สวยงามในเมืองไทย
ครู่
พี่น้อยซามอ
ยุคแรกเลยคนนี้
แล้วก็วันนี้ค่ะเรายังมีสายพันธุ์อื่นๆ
อ่ารู้จักพี่น้อยซามอ
นั่นน่ะและไก่อื่นๆอีก
อีกใช่ไหมเอ่ย
มีร้านที่เจเจอยู่
ครับ
อ่ารู้จักรู้จักอยู่
ค่ะ
นี่พี่น้อยของจริง
ค่ะ
อ่าครับ
นำมาไก่เนี่ย บุกเบิก
เนี่ยพี่น้อยซามอนะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นด้านหน้าของเราตรงนี้
หนึ่งในคณะกรรมการนะครับ
วันนี้ตัดสินบาม่า
อ่าครับผม
ด้านหน้าของเราตรงนี้คือสายพันธุ์อะไรคะ
ตัดสินสลมอไปแล้ว
ครับ
ครับ วันนี้ดูบาม่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อแกมนิโคชินรูปร่างเขาจะดูแบบป้องๆนิดนึงเนาะ
อ่าโอเคครับ นี่ฮะ นี่ต้องคนนี้พี่น้อย
ยอด
เขาจะดูแบบกลมๆน่ารักน่ารัก
ซอมาสุดยอด ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไก่ประกวดกันนะครับ
แบบนี้นี่เองอันนี้เปิดโลกทัศน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยของเขา
ให้ให้ท่านอดัมพาไป ประกวดไปดูซิลกี้ข้างในไป
อ่าเดี๋ยวให้พี่พี่ดำตีสิบเป็นไกด์หน่อย
ไก่ไก่ไทยอย่างตัวไก่ดำเนี่ยเขามีลักษณะนิสัยแบบไหนคะ
ว่างไหมพี่
จิกคนไหม
เราเราจะได้ยินกันไหมเนี่ย เราจะได้ยินเปล่า
ก็ก็แค่ไหนแค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แต่
คนเลี้ยงด้วย
อ๋อ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้ดุเหมือนแบบไล่จิกไล่กัดเหมือนไก่บ้านในไทยเรา
นี่ฮะ
นี่จะเป็นกลุ่มซิลกี้
ประมาณนั้นอ๋อประมาณนี้เลย
ซิลกี้นะครับ
ซิลกี้อเมริกันซิลกี้เป็น
นะคะ อันนี้ก็จะ
ถ้าเรา
กลุ่มขน
เพิ่มความ
เลี้ยง
ไหม
รู้
ดู
อ่า
ค่ะ
ใกล้ชิดก็ไม่น่าจะติดผู้เลี้ยง
ครับผม
อ๋อโอเคเลยนะคะ
อ่ะก็ดูคร่าวๆนะ
แล้วก็วันนี้ที่รักษามีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับผู้เข้าประกวดด้วยไหมคะ
เนี่ยประกวดไก่ซิลกี้นะ
ก็วันนี้เอ่อ
สวยๆนะซิลกี้
แนะนำนะครับ ก็คือเราจะมีถ้วยรางวัลให้
ค่ะ
เนี่ยแต่ตัวสวยนี่สีดำนะ
อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
เพศผู้
อ่า อันนี้ก็สีขาวปนดำ
ก็ถ้วยรางวัลประเภท
สวยนะครับ
จำนวนหนึ่งสองสามสี่
อันนี้น่ารักเลยนะซิลกี้
อ๋อ
ให้ทุกคน
ค่ะ ให้ทุกท่านเลย
อ่าตรงนี้นะสวยมาก
ว้าวและถ้วยรางวัลใหญ่ๆแบบนั้นเหรอคะ
อ่ารางวัลที่หนึ่ง
เนี่ยดูบรรยากาศแต่ตัวนะ
เพศผู้ก็จะเป็นเพศ
นี่ฮะ
ตัวใหญ่
ที่หนึ่งไปเลย อ๋อตัวใหญ่เลย ซึ่งวันนี้ก็จะมีเป็นหลักร้อยเลยใช่ไหมคะถ้วยรางวัลของเรา
นี่ฮะ
ก็
อันนี้ครับบรรยากาศซิลกี้นะ
จะลงในแต่
คุณภาพพี่ดำก็โอเคก็ดูแล้วนี่
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เราคึกคักมาก
อ่านี่ฮะ
วันนี้จะคึกคักเหมือนเมื่อวานไหมหรือว่ามันจะคนละแบบกันคนละ
ซิลกี้น่ารัก
feel อ๋อ
แต่ตัวน่ารักมาก
โอเคค่ะ ได้เลย
ก็ที่เขา
ค่ะ
ส่วนใหญ่
ใช่แล้ว
นี่ฮะเดี๋ยวขอ
และตอนนี้ค่ะ
นี่ฮะแต่ตัวนะสวยมาก
ท่านคณะกรรมการก็กำลังให้คะแนนแล้วก็ลงคะแนนกับไก่ดำอินโดนีเซียอยู่
นี่ฮะ สวยมาก
สวยมากนะ
แล้วถัดไป
ครับ น่ารักนะฮะซิลกี้
ค่ะ
สีสวยนะครับ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามลักษณะเอกลักษณ์อยู่ในตัวไก่นะครับ
นี่ฮะ
อ๋อแล้ว
ดูบรรยากาศแต่ตัวนะในการประกวด
แล้วถัดไปค่ะ ต้องไปดูเพิ่มเติมจากตัวไหนอีกไหมคะ
ก็เราก็จะทำการ
หรือว่าไล่ๆไปเรื่อย
นะฮะ
ตัวก่อนครับ
ๆ ค่ะ
คัดมาแล้วก็
นะครับ แต่ละสีก็จะมีเอกลักษณ์นะ
อ่ะต่อเลย ต่อเลยค่ะ
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ
คัดไก่แต่ละตัว
อ่ะตอนนี้ก็สีสวยมาก นี่เบอร์สี่แปด
อ๋อ มีการคัดไก่อีกนะคะ ในแต่ละตัวเพื่อที่จะเอาไปแค่สามอันดับหนึ่งในใจจากตัวนั้นใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวไปมุมมุมต่อไปนะครับ แปลกๆนะ
ยังไงก็เจอกันครับ
อ๋อ ก็เลยแบบจะเก่งไปนิดนึงอันเนี้ยมาแข่งกันนะอ๋อนี่เลยนะคะ
น่ารักนะฮะ นะน่ารักมาก
และนอกจากนี้ค่ะ ด้านโน้นอยากให้พี่อาสาแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีไก่สายพันธุ์อะไรอีกบ้าง
นะฮะ ซิลกี้น่ารักนะ อ่ะตัวนี้นี่
ก็ถ้าเป็นเบตงก็จะเป็นไก่
ตัวนี้ฉีดสีสวยนะ สเปรย์สีสวยเลย
แม่พันธุ์ไก่เบตง
ค่ะ
นะฮะ
อัน
ลักษณะโครงสร้างเขาเป็นเขาที่โตที่ใหญ่มาก
อันนี้ก็ขาวขาว
อ๋อ แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เกิดโรค
อ่า เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ
กี้ขนย้อนนะครับ
คล้ายๆกับไก่บ้านเราแต่เขาจะ
ขนย้อนหรือขนกลับ
ขนย้อนนะอ่าย้อน
มีในเรื่องของลักษณะ
ย้อนมาด้านหน้า
ในเรื่องของเสียงที่ดังกว่า อันนี้ร้องแล้วไม่ไก่ที่ร้องหนักไหมตายหมด
เนี่ยเบอร์แปดห้า อันนี้แปดหกนะ ขนย้อนนี่สวยมาก หน้าตาแปลกดีนะ
ใช่
นี่แปดเจ็ดนะเบอร์
อันไหนลองไหมคะพี่ตอน
เบอร์แปดเจ็ด
เอาเหรอ
อันนี้แปดแปดนะครับ
ยังโอ้โหสู้กับไก่ซะหน่อยไม่ได้เลยนะ
นี่โปแลนด์
อ่าไหนดูไก่โปแลนด์นะ
เอาล่ะอ่ะถัดมาค่ะกับอีก
อ่านี่โปแลนด์สวยนะ นี่โปแลนด์
ค่ะ
ลักษณะ
นี่สวยนะนี่
เขาเป็น
โอ้
แก้ว
เบอร์เก้าศูนย์อะต่อฮะ
อ๋อเป็นแบบคลุม
เบอร์เก้าเอ็ดก็สวยนะ
ค่ะ
อ่าเก้าเอ็ดก็สวย
อันนี้สีเล็กแล้ว
อ่าเก้าเอ็ดก็สวยนะ นี่ขัน
แล้วถ้ามี
อันนี้
และขัน
งานโชว์ใช่ไหม
โปแลนด์ขนย้อน
อ่าโปแลนด์ขนย้อนนะสวยมากเบอร์เก้าสองครับ
อินเดียโอ้โห ก็คือไก่แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราไม่เคยเห็นนะปกติเคยเห็นแต่ไก่ชนบ้านเราอะ
โปแลนด์ขนย้อน นี่ฮะ
ไก่ที่เขาจับมาต้มอะ
อันนี้ไงฮะ โปแลนด์สีอะไร สี
ค่ะแล้วก็
นี่ silver
ด้านหลังค่ะด้านหลังอันนี้จะเป็นไก่อะไรเอ่ย
silver นะสี silver
อันนี้
โปแลนด์สี silver สวยมาก
ขาวครับ
มาดูหน้าหน้าอกสวยมากนี่
ค่ะ
silver นะฮะ
อันนี้ไก่จะเป็นไก่สเปนหน้าขาวแต่น้องเขามีดีไซน์น่ารักนะ
อะต่อฮะ นี่ฮะ โปแลนด์สี silver เหมือนกันไหม
เหมือนอ่า
อันนี้สีอะไรพี่นิง
ต้องดูที่หน้าอก นี่ต้องถามพี่หนึ่งนะเซียนไก่
Candy corn
อืม
สีข้าวโพด
สีคอนะครับข้าวโพดนะครับ
สีข้าวโพด
อันนี้
อ่านะครับ
อันนี้คือไทยเลย
สีข้าวโพด
อันนี้ sil
ข้าวโพดจะมีสองโทนข้าวโพดเข้มกับข้าวโพดอ่อน
แล้วพี่อยากถามนิดนึงค่ะไก่แต่ละสายพันธุ์แบบนี้ค่ะ
อ๋อจะมีข้าวโพดเข้มอ่อนนะฮะ
buff แต่ว่า
เขาเริ่มไข่ไหม
buff แต่ว่าในไทยเราเขาเรียกซา
ไข่
นี่ข้าวโพด
มอย
ด้วยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น
เข้ม สีข้าวโพดเข้ม
ซามอย
ไปมีคำถามค่ะพี่ขา
ก็คือ buff
เบอร์เก้าเจ็ดสวยนะ
ระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะ
นี่ฮะ
อันนี้สีสมอย
สีสมอยนะอ่า
อืม
โอเคสวยนะครับ สีสมอย
ถ้าฝรั่งเรียก buff
ระหว่างไก่กับไข่สรุปอะไรเกิดก่อนกัน
อ่าครับ สวยมาก
เออเรียนดูเลยเหรออ่า
อ่านี่ฮะ
ปัญหาแปลกมากอะถัดมาค่ะ
อันนี้ข้าวโพดป่ะ
แล้วก็ตรงนี้
ไม่ใช่ อันนี้คือ silver
คน
silver
แต่เขาตอกลายไม่สวยลายไม่สวยมันสวย
ประกวดด้วยใช่ไหมคะ
อ่า โอเค
อันนี้โปแลนด์ขนย้อนสี buff
อ๋อ
อันนี้สวยนะ
เขาจะเป็นไก่ที่มีลายสวยที่สุดด้วยใช่ไหมคะอันนี้
อ่าโปแลนด์นะฮะ นี่ฮะนี่ไงเอ่ย
โปแลนด์ขนย้อน
กำเนิดจากประเทศอังกฤษ
สวยนะ
นี่ก็เพศผู้
โอ้โห สีฟ้ามา
นะฮะ
นี่อันนี้เพศเมียนี่นี่โปแลนด์ขนย้อน
เวอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ไซส์ เขาจะเจริญเติบโตมากกว่านี้ไหมคะ
เพศเมีย
เพศเมียนะฮะ อ่านี่ไงฮะ
นี่นี่ก็โปแลนด์ขนย้อนเพศเมีย buff
บัฟโอเค
สมอยอะ
อันนี้ไงฮะ
อ๋อนี่อย่างสีนี้ค่ะ
อันนี้โปแลนด์ขนเรียบ
อ่าครับโปแลนด์ขนเรียบ
อันนี้จะเป็นสีตัดเลยสวยงามนะคะ
นี่นี่โปแลนด์ขนย้อน silver ตัวนี้สวยเนี่ย
ค่ะอันนี้
โปแลนด์ขนย้อน silver
อ๋อ ไก่บรา
อันนี้เมีย
ตัวนี้สวยเนี่ย
ไก่ประกวดนะคะ
ตัวนี้สวยเนี่ย
นะฮะ
นี่เลย นี่เขาก็เครื่องไหนประดับด้วยด้านในทุกอย่างก็คือเป็นไก่
เบอร์ร้อยหกนะฮะ
นี่
อะไรนี่ฮะ
ดำหมดเลย
อันนี้ขนเรียบ
อ่า
นะคะ
นี่ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นไก่ประกวด
ประมาณนี้ไก่สีสันเยอะมาก
มาก
อ๋ออันนี้เป็นไก่บรามา
นี่ฮะ
เมีย
และส่วนใหญ่ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าแบบนี้ค่ะอันนี้
เยอะมาก
นี่
คือเขา
นะครับ
buff
โตเต็มที่หรือยังคะหรือว่ายังไม่โต
นะฮะ
ยังไม่โตมาก
รอเลย
อืม
เขายังโตได้อีก
อ๋อ
นะดูแต่ตัวนะ
ยังโตได้อีกเหรอะคะ โอ้โห สุดยอดมากนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามองดูว่า
อันนี้สีไอท่าน
เดี๋ยวมัน
เขาก็ตัวใหญ่แล้วนะ
ชื่อฝรั่ง
แต่เหมือนที่พี่ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันต้องโตกว่านี้อีก
อ่าดูนี่ฮะ
อันนี้คือ basic
ดูตอนนี้
ที่ใหญ่นะ
เดี๋ยวกำลังนึกชื่ออยู่ด้วย
อ่า ตรงนี้
อ่า ก็ใช้คำว่า King of
ตรงนี้ silver จริงไหมอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อันนี้คือซี
เป็น King of Chicken เลย
ไบ
ซีไบอ่าซีไบนะไก่ซีไบ
นะคะ เป็นพระราชาไปเลยนะ
เป็นไก่ซีไบเลยนะ
โอ้โห
ไก่ซีไบ
สุดยอดมาก และถัดมาด้าน
โอเค
เพศผู้
นี้กันบ้างค่ะ
ไก่ซีไบเพศผู้
อันนี้จะเป็นไก่โปแลนด์
ผู้นี่ไก่เมีย
อันนี้เพศเมีย
เมีย
อันนี้ซีไบเมีย
เป็นไก่โปแลนด์
ลักษณะ คล้ายๆอ่าทรงหัวคล้ายหมวกหมวกอ่าของตำรวจนะครับ
อันนี้นะตัวเมียนะซีไบ
ประมาณนั้นนะ
เขามีความน่ารักเนาะ
คล้ายๆหมวกกันน็อกนะครับ
อ่าประมาณนี้นะ
แล้วแล้วถ้าอย่างอย่างเป็นตัวนั้น ตัวนั้นเขาจะไม่เหมือนกับ
อย่างนี้เป็นเพศ
อ่า
ตัวนี้
ผู้ครับ
อ่ามาดูต่อนะ
อ๋อ เป็นเพศผู้ เขาจะเป็น
อันนี้
อันนี้ไก่ชนแคะญี่ปุ่น
ผมทรงบ๊อบโอ้โหน้องเขาเท่นะผมสีขาว
ไก่ชนแคะญี่ปุ่นนะครับ อ่าเรามาดูนะ
อย่าหาทำอย่าหาเลียนแบบน้องนะ ห้ามเลียนแบบน้อง
ทรงหัวเขาจะเก๋ไก๋มาก
ไก่ชนแคะญี่ปุ่นนะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นโคจาโมะครับ เป็นไก่
โอซาโมะ
อ่าชนแคะของญี่ปุ่น
อันนี้ไงฮะ
โอซาโมะ
อ๋อเป็นไก่แบบนี้เป็นไก่ใน
สโมะเหรอ
โอซาโมะ
ญี่ปุ่นแต่เคย
โอซาโมะ
ไก่ชนแคะ
เห็นใน
ไก่
ญี่ปุ่น
ในพวกซีรีส์ในหนังเหมือน
ไก่ชนแคะญี่ปุ่น
เอออันนี้สี blue red แล้ว
กัน ที่เขาแบบเป็นเป็นไก่สีน้ำตาลแบบนั้นอะตัว
อ๋อ
อันนี้
blue red
เล็กๆอะไร
สี
black
อย่างนี้นะ คะ
blue red แลกอันนี้
ก็จะมีความน่า
อ่า
สี red แลก
รักเนาะ
โอเค blue red black
และด้านนี้ค่ะ
อันนี้สี red แลกฝรั่ง
อันนี้เป็น โมเดิร์น
red black
นะเรียกตามฝรั่งสี
เกมครับเป็นอ่า
อ่า
red แลก
ไก่
ครับ
อันนั้น buff
ชนิดหนึ่งจากประเทศ
อันนั้น buff นะตัวนี้นะ buff นี่ตัวนี้ buff
ที่เป็นทรงลักษณะที่สวยงามครับ
อันเนี้ย
อ่ามาดูต่อนะฮะ
เหมือนไก่ตามบ้านเลย ใช่ไหม
อ่าฟอร์มฟอร์ม
แต่ว่าไม่ใช่
โกแลก
ฟอร์มไก่แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
gold black นะ อ่า gold black นะหนึ่งสองหก
อ๋อ
ก็ดูตามอายุฮะจะแยกเพศ
ค่ะ
นี่ครับมีแต่ตัวเยอะมาก
ผู้หรือเพศเมียได้
แต่ตัวเขาก็จะมีความใหญ่มากกว่านี้อีก หรือว่า
เนี่ยสวย
ไม่ใหญ่แล้วได้แค่นี้เลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็น size mini ด้านนี้ค่ะ
เพศผู้
อ่าอันนี้เป็นอันนี้พาม่าครับ
ๆ อ่าครับ
อ๋อนี่ก็จะเป็นไก่
สีบู
อ่า
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบมิ
อันนี้เป็น blue ป่ะฮะ
ครับ
นิบาม่านะคะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ
นี่ไก่ชนแคะญี่ปุ่น blue นะ
เพศผู้
ไอ้พวกไอ้ของ
อ่าครับ
นี่เมียและนี่ตัวเมีย
แต่ว่าเขาจะ soft ลงมามินิลงมานะคะ
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเขาจะใหญ่มากกว่านี้ไหมหรือว่าไม่ใหญ่แล้ว
เนี่ยตัวเมีย
อ่าก็คือเป็น size mini แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
นี่สวยนี่สวย
โอ้โห นี่เป็นไงล่ะเรียกได้ว่านะคะ วันนี้คนที่มาภายในงานเนี่ยเขาก็จะมาอยากรู้เพิ่มเติมเนาะว่า เอ๊ะไก่แต่ละสายพันธุ์ที่เราเห็น
นะฮะ
อันนี้ไก่ดำอินโด
กันอยู่ก็คือเนี่ย ชื่อไก่อะไรบ้าง
อ่าไก่ดำอิน
ไก่ดำ
ก็จะมี
โด
อินโดเนี่ยจะมีคุณสมบัติหงอนดำ
เป็นทางการนั่นคือไก่ชนนี่นา
ตาดำแข้งดำ
บางทีเราไม่ รู้ว่าไก่ชนนะถ้าไม่มาภายในงานก็จะไม่รู้ว่าเขามีไก่หลากหลายสาย
เล็บดำเนื้อดำขนดำและเลือดสีดำ
ดำทั้งตัว
พันธุ์ นะคะ
ครับ
นะอ่าโอเค
แล้วก็มีไก่ที่แบบสามารถนำมาประกวด
เป็นยา
ไก่ดำอิน
ได้
อายุ
โดนะ
สามารถให้เข้ามาชม
วัฒนะ
อ๋อไก่ดำอินโด
ได้มา โชว์ได้ด้วยนะคะ
นี่ฮะ จับออกมาแล้ว
เราจะมีชนิดไก่หลายๆสายพันธุ์ให้
ค่ะ
เพื่อนๆได้มาร่วมกันชม
นี่คณะกรรมการดูนะฮะ
ใช่ซึ่งวันนี้งานของเราก็ใหญ่มาก แล้วก็ผู้คนคึกคักมากๆเลยนะคะ
ดำทั้งตัวดำทุกอย่างนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เดินเข้ามาภายในงานค่ะ
สวยมาก
ก็อย่าลืมนะคะแวะมาร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
นะฮะสวยมาก ไก่ดำอินโด
ของเราเขาก็มีกิจกรรมเลย เพื่อนบ้านข้างๆของเราทั้งซ้ายและขวานะคะเรียนเชิญได้ แวะมาชมกันได้เลย นี่ซึ่งด้านนี้
นะฮะ
ค่ะ
เยอะมากนะครับ
เมื่อวานเราก็มีการประกวดไปแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่าภายในงานไม่มีให้ชม
เพศเมีย เพศเมีย
อ่าครับผม
นะคะซึ่งวันนี้ใครมาเมื่อวานเนี่ยใครที่ยังไม่เคยได้ดู
เพศเมีย อันนู้นเป็นมินิโคชินเพศผู้แต่เพศเมียท่านไป
อ่า
ยังไม่เคย
ดูแต่ผม
ครับ
ได้เห็นว่าเอ๊ะ
จะไม่ตัด
อ่านี่ฮะ
ไก่ซาลาเปาตัวเล็กนิดเดียวเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็มีไก่แจ้
เพศเมียนะครับเพศเมีย เนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
มีไก่แจ้ ที่ตัวเล็ก
นี่คุณพระพี่อดำมาทำอะไรครับเนี่ยอ่านี่ฮะ
นะ ค่ะ มาเจอกันสวัสดีค่ะ พี่จูนนะคะ
ถ้วยรางวัลนะฮะมุมนี้
นกเป็ดไก่ในวันพราว
เดี๋ยวให้พี่จูนอธิบาย
อ่า
แสง
ไก่ซาลาเปาให้เกียรติทราบนิดนึงค่ะว่าลักษณะ
มุมนี้ถ้วยรางวัลนะฮะ
นกเป็ดไก่ในวันพราวแสง
ของเขาเนี่ยที่นำมาโชว์นำมาประกวดเนี่ยค่ะเขามีลักษณะ
ชั้นมีชอน
อ่านี่ฮะ
อย่างไรบ้าง
ลักษณะของไก่ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไก่ที่
อืม
อ่าฮะ
มินิโคชินเพศเมียที่ขนย้อน
มินิโคชินเพศเมียนะ โอ้อ้วนอย่างงี้นะ
อ้วนเนี่ยท่านชอบเลย
อ่าครับ
แต่ผมไม่ชอบตรงไหนรู้ไหม
เพราะอะไร
มันมีขาที่ขน
อ๋อโอเค
ผมไม่ชอบไก่ที่มีขาที่ขน
มันดูแปลกๆอะฮะ
มันเหมือนนกพิราบ
อ๋อโอเคฮะ
เนี่ย
อ้วนน่ารักนะ
เพศเมีย
เพศเมีย
นี่สีบลู
มินิโคชินเพศเมียนะ นี่สีต่างๆอันอันนี้สีสีสีกะป่ะ
มินิโคชินน่ะน่ารัก
กะเทาป่ะ
ไม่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 ใช่ ไม่ใช่บลู
บูนะฮะสีฟ้า
ภาษาถ้าถ้าในไอ้บ้านเราไก่แจ้เขาจะมีสีเฉพาะของเขาสิบสองสีสากลสิบสองสีไทย
อ่า
แต่ญี่ปุ่นต่างประเทศเขาก็จะมีสีเฉพาะของเขาที่เรียกไม่เหมือนบ้านเรา
อ่าครับผม อ่า อ่าครับผม
อย่างชามอยอย่างเงี้ยญี่
อ่าฮะ
โปแลนด์เรียกชามอยฝรั่งเรียกบัฟ
อ่าฮะ อ่าครับ
อย่างเงี้ยเหมือนกันนี่เพศผู้เดี๋ยวไปดูเพศผู้ตรงนี้
อ่าเพศผู้นะฮะมินิโคชินนะ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับ อ่าด้านนี้ฮะ
นี่ มินิโคชินเพศผู้
เพศผู้นะครับมินิโคชินนะฮะ
สีขาวสีขาวนี่น่าน่ารักก็ขนนิ่มขนนิ่ม
อ่าสีขาวนะฮะ นี่น่ารักนะฮะ โอ้โหนี่
ขนนิ่มเนี่ย ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันมีขาที่ขนเห็นไหมเนี่ย
นะฮะ อ๋อมันนกพิราบใช่ไหมแต่ก็สวยไปอีกแบบนะท่าน
มันเหมือนนกพิราบ มันก็เหมือนไก่สิมันไม่ใช่เหมือนนกพิราบ
อ๋อ อ่า อันเนี้ยบาร์สีบาร์
บ้านบ้านเราเรียกบา
อ่าฮะ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยสวยนะ
คณะกรรมการกำลังตัดสินไก่ดำอยู่
อะประมาณนี้นะฮะ น่ารักนะประมาณนี้นี่
โบ
อะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็ไอเดียเก๋นะครับ ก็คือเป็นตู้อบไก่ครับทำเป็นแบบโทรทัศน์นะครับ แต่จริงเป็นตู้อบนะ เนี่ยมีแสงมีอะไรนะฮะ ไก่ก็ชอบความอบอุ่นนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะไก่ชอบความอบอุ่นนะครับ เขาจะได้ไม่เป็นหวัดนะ นะครับ มีน้ำมีอาหารมีหญ้าให้เสร็จนะครับ เป็นแบบสถานีโทรทัศน์อินโดนีเซียนะไก่ดำอินโดนีเซียนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับครับมีเป็ดสวยงามด้วยครับ น่ารักเลยนะ อันนี้เป็ดอะไรท่านเมา
อันนี้ call duck
คอดักนะโหสวยนะ
เป็ด call duck เนี่ยนะ เป็นที่นิยมกันเลี้ยงกันแพร่หลายเลยในต่างประเทศ
อ๋อครับ
เขาจะต้องพัฒนาเพื่อให้ตัวเล็กเล็กเลยปากสั้นหนาใหญ่หัวเล็กตัวเล็ก
โอ้นี่เซียนเลยเนี่ย
เท่ากับฝ่ามืออ้าวผมเจ้าพ่อแมนดารินในเมืองไทย
อ่าครับผมนี่ครับเจ้าพ่อนะฮะ
อันนี้ นี่
เจ้าพ่อเป็ดนะคนนี้เซียนเป็ด
อันอันนี้ อันนี้ call duck
อ่า อันนี้อะไรครับท่าน
สีขาว อันนี้ก็ call duck เหมือนกันแต่อันนี้เป็น mini mallard
อ๋อ เป็นมินินะ
ไปเป็น mini mallard
ครับ
เป็น mini mallard ถ้า mallard จริงๆตัวมันจะใหญ่
ครับ
นี่เป็นตัวผู้หมด
อ่าครับผม
และในใน mallard เนี่ยก็จะมีการพัฒนาสีนะ
ครับ
ขึ้นไปเป็นหลาย step หลายชั้นเหมือนกัน
อืม
ไม่ไม่เหมือน call duck สีขาวก็ขาวไอ้นี่จะมีหลากหลายสีมาก
อ่าครับผม อืมอ่าครับ ขอบคุณครับคุณพระ
และ เลี้ยงง่าย ฉลาดน่ารัก เป็นมิตรไม่เสียงดัง
บินบินขึ้นฟ้าไหมอย่างเงี้ย
ตัดปีกตอนเด็กจบเลยแต่แต่แต่คอไม่ต้อง
อ๋อโอเคครับ อ่าโอเค ขอบคุณครับคุณพระอ่ามุมต่อไปนะครับ ครับสุดท้ายนี้พี่ดำมีอะไรฝากกับผู้ชมทางบ้านครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ น้องชายสุดหล่อของผมครับในช่อง Nirvana
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
Magnolia นะครับ แล้วก็ติดตามมาดามตีสิบมา วันนี้เราเห็นแล้วครับ ไก่หลายสายพันธุ์ที่มารวมกันอยู่มากมาย
อ่าครับผม
ในงานนี้
ครับ
15 สายพันธุ์ที่โชว์
ครับ
แล้วก็มี 8 สายพันธุ์ที่ประกวดรวมถึงเมื่อวานนี้ก็มีการประกวดอีกหนึ่งสายพันธุ์คือไก่สรมอบรรยากาศในงานก็จะคึกคักถือว่าเป็นงานใหญ่ของคนรักไก่สายพันธุ์ต่างประเทศ
ครับ ครับ เยอะมาก อ่าครับผม
ครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่มีการรวมตัวกันเยอะมากที่สุดในศูนย์การค้าซีคอนบางแคที่ชื่อว่างาน
อ่าครับ
นกเป็ดไก่ในวันพราวแสงครับผม
อ่า อ่าครับผม
ก็ต้องขอฝากติดตามคนรักสัตว์เลี้ยงคนรักไก่คนรักน้องตั้มและคนรักพี่อดัมตีสิบ
อ่าครับผม
เราจะมีงานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนธันวาคมมกราคม ซึ่งมกราคมเนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีของคนรักสัตว์หลายสายพันธุ์เลยที่ทีเดียวครับ เพราะว่าเราจะได้รับการแข่งขันและการประกวดชิงถ้วยพระราชทานครับ
อืมครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ดาวนะพิธีกรนะประจำนะ งานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ในงานนกงานไก่เนี่ยสำคัญมากต้องมีพี่อดำนะ
ครับ
พี่อดำตีสิบอะเดี๋ยวผมฝากช่องพี่อดำด้วยเดี๋ยวขึ้นทางเพจ
ตอน ครับ
นะครับ ขึ้นเพจช่องพี่อดำให้นะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของนกกับไก่หรือว่าสัตว์ปีกแล้วนะครับ
อ่า อ่าครับผม
ตอนนี้พี่อดามเป็นสารพัดสัตว์ครบหมดแล้วนะครับ
อ่าทุกอย่างนะครับ
ช้างม้าวัวควายกุ้งหอยปูปลางูวันนี้คือมีทั้งถ่ายแบบถ่ายโฆษณาหรือว่าจัดงานอีเวนต์ได้หมดเลยครับ
ทุกอย่างนะ อ่าโอเคฝากด้วยนะ
ครับ
ช่องพี่อดำตีสิบทาง YouTube Channel นะ
ครับ
สำคัญมากนะครับสำหรับคนรักสัตว์ไม่ควรพลาดนะครับ ขอบอกไว้เลย
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่อดำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ขอให้พี่อดำหายหายอาการป่วยด้วยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับครับ พักผ่อนเยอะๆพี่ อะโอเคครับบรรยากาศไก่นะครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับนะครับ สวยเลยนะ น่ารักบ๊ายบายจะดูแต่ตัวนะฮะเนี่ย
โอ้โห